สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับน้องพิมมี่ศรีอีสานเนาะจ้ามื้อนี้นะคะน้องพิมมี่สิพาพี่น้องนะคะ ไปปลูกหัวมันฝรั่งเนาะจ้าไปเบิ่งนำกันกับน้องพิมกันเลยจ้าว่าการปลูกหัวมันฝรั่งเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ไปนำกันเลยค่ะ เตรียมแปลงเตรียมแถวให้มันฝรั่งแหน่จักหน่อยเนาะจ้าพี่น้องค่ะ ก็สิได้ประมาณนี้จ้า และนี่ก็คือหัวพันธุ์มันฝรั่งเนาะจ้ะพี่น้องค่ะที่น้องพิมพ์จะเอาทำการปลูกเนาะจ้าก่อนอื่นเราจะต้องมาหั่นเคิ่งผ่าเคิ่งออกซะก่อนเนาะจ้ะพี่น้องค่ะก่อนที่สิเอาลงไปปลูกในแปลงจ้า อย่างที่น้องพิมพ์บอกนะจ๊ะพี่น้องคะเป็นหัวมันฝรั่งจากปีที่แล้วจ้า เฮาบ่ต้องเฮ็ดหยังจ้าแค่เก็บไว้นะคะพอถึงฤดูสปริงมาเนาะจ้ะพี่น้องคะเขาก็งอกออกมาเองแบบนี้เลยจ้า อ่าพ่อบ้านบอกว่าเนาะค่ะให้สังเกตว่าที่มันมีสองตาเนาะจ้ะพี่น้องคะนั่นคือเราจะต้องทำการผ่าครึ่งก่อนปลูกจ้า สำหรับหัวใดที่มีตาเดียวเนาะจ้ะพี่น้องคะก็เอาลงปลูกได้เลยจ้าถ้าถ้ามีหน่อแตกออกมาหลายเนาะค่ะพี่น้องคะเราทำการผ่าครึ่งก่อนจ้า
Still alive. All winter long they lived in the garage.
อันดับต่อมาเนาะค่ะน้องพิมมี่ก็สิพาพี่น้องขุดหลุมซะก่อนจ้า ขุดสองข้างเนาะจ้า ควบคู่กันไปแนวนี้นะคะพี่น้อง ขุดไปเรื่อยๆจ้าพี่น้องค่ะ นี่จ้าพี่น้องคะเฮาทำการผ่าแล้วก็แยกออกสองส่วนเนาะค่ะ หลังจากนั้นนะคะเฮาก็เอาลงในลักษณะนี้เลยจ้า ความหนาของเขาลงนะจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ Very good. ไปเรื่อยๆเลยจ้า ปลูกง่ายๆจ้ะพี่น้องค่ะบ่ต้องมี <laughs> พิธีรีตองอิหยังยากเนาะค่ะ นี่ก็คือลักษณะเมล็ดพันธุ์ของเขาเนาะจ้ะพี่น้องจากปีที่แล้วจ้ะ This is from last year, so still good.
They were in the garage all winter.
Yes.
We have more. More than enough.
Gonna do another row then.
Come closer, please.
ก็สิได้แต่ละหลุมนะคะ พี่น้องคะก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ หลังจากนั้นทำการกลบดินได้เลยจ้า ต่อมานะคะน้องพิมพ์มีสิพาพี่น้องปลูกผักกะหล่ำจ้านะคะ มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดนำกันเลยจ้า ขุดดินลงให้ลึกๆจักหน่อยเนาะค่ะ ประมาณนี้เนาะจ้าพี่น้องนะคะ พอดีกับขนาดแล้วก็เอาลงได้เลยค่ะ
Pack it good. Gotta pack it in good.
อัดดินลงให้แน่นๆนะจ๊ะพี่น้อง
Mm-hmm.
นี่ปลูกง่ายๆเลยจ้ะพี่น้องค่ะ ขุดลงจักหน้อยนะคะ ใบของเขา อัดลงให้แน่นๆจ้ะ นี่ค่ะ ผักกะหล่ำเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ สำหรับเมล็ดของเขานะคะน้องพิมพ์กะเพาะเอาบางส่วนนะคะ บางส่วนก็ซื้อเขามาปลูกนะจ๊ะพี่น้อง ผสมกันไปนะจ๊ะ เพาะเองนำซื้อเขานำจ้ะ ป้ายออกก็ได้ค่ะดินงามอยู่แล้วนะพี่น้อง บ่ต้องใส่ปุ๋ยอิหยังยากค่ะ ถ้ามาเบิ่งความงามนำกันเด้อจ้ะพี่น้องคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแหน่เด้อค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องคะสำหรับการปลูกหัวมันฝรั่งของน้องพิมมี่ศรีอีสานเนาะจ้า แล้วก็ผักกะหล่ำบางส่วนจ้ะพี่น้อง ขอขอบพระคุณทุกท่านเด้อจ้าที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะจ้าพี่น้องคะขอให้สุขุสุขคนอยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะ เอาไว้พ้อกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่จ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ